มาทุกคนใครที่อยากมีกล้ามเนื้อขาก้นที่กระชับนะครับตามพี่วิทย์มาพร้อมกับเพื่อนอีก2คนเล่นไปด้วยกันครับในกรณีที่เพื่อนๆอยู่บ้านมีดัมเบลลูกเดียวอยากได้เล่นท่านี้ครับพร้อมไหมครับทุกคนดูวิธีการขึ้นบาร์ที่ถูกต้องแล้วก็วิธีการจบด้วยครับมาเริ่ม20 20ครับทุกคน พร้อมฮึบมา ลง ฮึบ หนึ่งฮึบสองฮึบสามฮึบสี่ ฮึบห้า ฮึบหก ฮึบเจ็ด ฮึบแปด ฮึบเก้า ฮึบ10ฮึบเอ็ด ฮึบสองฮึบสาม ฮึบสี่ฮึบห้า ฮึบหก ฮึบเจ็ด ฮึบแปดพักสองที่หายใจก่อนครับ ฮึบ ฮึบมา ชี้มาฮึบสี่ ลงครับ จบนะครับ1เซตทำต่อเนื่อง6เซตครับทุกคน ไป ยู